น้องๆ ขอวิสกี้ on the rock หนึ่งแก้วครับ ขออีกหนึ่งแก้วครับ เอามาอีกแก้วดิ
ค่ะ
เฮ้ย มึงเป็นอะไรของมึงวะ ไม่กินสักที มึงเอามานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูล้อเล่นนะเดี๋ยวกูใส่มึงใหม่ก็ได้
มันไม่ใช่แบบนั้นเว้ย แม่งวันนี้กูแม่งซวยทั้งวันเลยว่ะ วันนี้กูตื่นสาย มัวแต่แต่งตัวจนลืมดูเวลา หายแล้ว พอขับรถออกจากบ้าน รถก็แม่งติดอีก กูก็เลยไปทำงานสาย จะมาติดอะไรตอนนี้ จะไป present งานทันไหมเนี่ย เจ้านายต้องเอาตายแน่ๆเลยว่ะ พอไปถึงที่ทำงาน ที่มันซวยกว่านั้นซะอีกก็คือกูแม่งไป present งานไม่ทัน ไปที่จอดรถ กูก็ดันไปชนกับผู้หญิงคนหนึ่ง เข้ามาด่ากู และให้กูรับผิดชอบค่าเสียหายอีก
โอ๊ย
นี่
ขอโทษครับ
นี่คุณเดินไม่ดูตามมาตาเลยหรือไงดูสิหกหมดแล้วเนี่ย แล้วนี่ไม่เห็นหรือไงว่าฉันกำลังเดินมาอยู่มาชนฉันทำไมเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
แล้วนี่ฉันก็เพิ่งซื้อมาใหม่ยังไม่ทันได้ดื่มเลยแต่คุณกลับทำหกเลอะเทอะหมดแล้วเนี่ย
เออขอโทษครับงั้นงั้นเดี๋ยวผมไปซื้อให้ใหม่นะครับ ร้านนู้นใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก่อน จ่ายค่าเสียหายมาให้ฉันฉันจะไปซื้อเอง ค่าเสื้อผ้าฉันด้วย จ่ายมา
เออ ครับ เท่าไหร่ครับ
หมดเนี่ยแหละ สวยจริงๆเลย
พอกูขับรถกลับถึงบ้าน กูกะว่าจะให้เมียกูปลอบใจสักหน่อย แต่แม่งดันมาเจอมันอยู่กับชู้อีก
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ กิฟ
ไม่ คุณมาได้ยังไงคุณทำงานอยู่ไม่ใช่เหรอ
ผมต่างหากต้องถามคุณไอ้นี่มันเป็นใคร
เฮ้ยมึงเป็นใครวะมาทำแบบนี้กับแฟนกูได้ยังไง
กูอะผัวมันไง
อยู่นะ
มึงเอาใช่ไหม
เอาไงอะ กุ้มใจจริงๆโว้ย กูกะว่าจะดื่มยาพิษให้มันตายรู้แล้วรู้รอดไป แต่มึงก็แม่งมาจากไหนไม่รู้มาแย่งแก้วกูไปกินอีก มึงอยากตายหรือไง
ฮะ มึงอย่าบอกนะว่าแก้วของมึงที่กูดื่มไปเมื่อกี้มียาพิษ
เออก็ใช่ดิ
โสดแล้วไงกู กูว่าเรื่องของมึงเอาไว้ ก่อน มึงช่วยพากูไปส่งโรงพยาบาลก่อน กูยังไม่อยากตาย
แต่กูอยากตาย
เร็ว กูหายใจไม่ออก เร็วดิ